สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ นี่ ต้นมะยมแดงของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมจำหน่ายแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้นก็สูงประมาณ เจ็ดสิบเซนได้แล้วนะคะ สามารถที่จะจำหน่ายได้มีไม่มากนะคะ เพราะว่าใกล้หมดแล้วนะคะ อันนี้ก็เลยมาบอก เอฟ ซี นะคะ ที่เคย จองจองไว้นะคะ นี่ค่ะ ไปถึงลงปลูกได้เลยนะคะ ถ้าใครจะรับไปนะคะ เดี๋ยวก็ จะบำรุงด้วยปุ๋ยคอกใส่ บำรุงโคนอีกสักนิดนึงนะคะ นี่ อันนี้เป็นรุ่นสองนะคะ รุ่นแรกก็เหลือ รุ่นแรกเหลืออยู่หกต้นนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ต้นพีนัทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบำรุงดินกันนิดหน่อยนะคะ อันนี้เราก็จะเพิ่มนะคะ เพิ่มดินแล้วก็เพิ่ม ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกแล้วก็จะโรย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 ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ ใช้ดินเสริมเข้าไปเลยนะคะ มะยมแดง เป็นไม้มงคลนะคะ แถมกินได้อร่อยด้วยนะคะ กินแล้วจะชุ่มคอนะคะ จะชุ่มคอเรียกว่าชื่นใจมากๆเลยนะคะ เมื่อก่อนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ไม่แน่ใจนะคะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ชอบกินอะไรแปลกๆ พอไปเจอที่แรกเลยเห็นลูกเขาสวยดีนะคะ ก็ถามเขาว่าต้นอะไรเขาก็บอกว่าต้นมะยมแดง พอดีเลยไปเที่ยวงานกาชาดนะคะ ที่ตัวอำเภอ ก็ไปเจอเขาขาย ต้นก็ จะเล็กกว่านี้สักนิดนึงนะคะ ซื้อมาต้นละ ไม่แน่ใจว่าสามร้อยหรือสองร้อยแปดสิบนะคะ ต้นขนาดนี้ได้มั้งจะเล็กกว่านี้นิดนึง นี่ค่ะ ก็อยากได้เนาะ พอไปเห็นที่บ้านคนอื่นเขาลูกเขาสวย เขาเก็บมาให้กิน อืม รู้สึกว่าชุ่มคอ เวลาเหนื่อยๆมางี้จะชุ่มคอมากเลยที่คอแห้ง แบบนี้ แล้วก็เป็นที่นิยมของคนเมือง ที่เขาชอบกิน ก็เลยซื้อมาปลูก อันนี้ก็จะโรยโรยปุ๋ยคอกนะคะ ลงในถุงเล็กน้อย ไม่ต้องใส่มาก ก็ถ้าใครสนใจก็ ทักทายมาได้นะคะ ก่อนหมดนะคะ ว่าจะ ขยักไว้สัก สองสามต้น เอาไว้ปลูกเอง เอาไปปลูกไว้ในสวนป่าหน้าบ้าน เผื่อแขกไปใครมาจะได้เก็บกินได้ จะได้รู้ว่าของดีมีประโยชน์เป็นยังไง นี่ค่ะ ก็โรย โรยปุ๋ยคอกนิดหน่อย เพิ่มดิน ดินนี่ก็ผสมปุ๋ยคอก เป็นดิน เป็นดินที่หมักนะคะ หมักด้วยใบไม้นะคะ ผสม มะพร้าวสับเล็กน้อย นี่ค่ะ ต้นสวยไหมคะ นี่ค่ะ นี่คือต้นมะยมแดงนะคะ เป็นไม้ที่ ลูกกินอร่อย แล้วก็ มีจำหน่ายน้อยมาก ตามร้านค้าทั่วไปก็หายาก เพราะว่าการเพาะของเขา ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมตอนมาพยายามตอนมาสองเข้าสามปีนี้นะคะ ไม่เคยติดเลยนะคะ ตอนแล้วถ้าตอนแล้วกิ่งเขาจะหักหมดเลย หรือไม่งั้นก็กิ่งแห้งไปเลยนะคะ ก็คือยังตอนไม่ได้เลย ส่วนมากก็จะใช้เพาะเมล็ดนะคะ ที่ ทำส่งจำหน่ายไปก็ใช้เพาะเมล็ดทั้งหมด ก็เรียกว่า ขายดี ก็ยังมีคนสั่งจองอยู่ก็บอกว่าต้องรอเวลา ถ้าจะเอาต้นประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนนะคะ อันนี้ก็ประมาณ สามสิบ เซนนะคะ ต้องรอเวลามากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เพาะมานี่เข้าปีที่สองนะคะ ต้นจะได้ขนาดนี้เอง แต่ถ้าลงดินแล้วจะต้นใหญ่ไวมากเลยนะคะ ดูแลง่าย อย่าให้ปลวกกินเป็นอย่าง แรกก็พอนะคะ ถ้าปลวกกินแล้วก็ ไม่เจริญเติบโตนะคะ นี่ ส่วนอันนี้ต้นยังเล็กนะคะ พ่อเป็นรุ่นหลังนะคะ ก็เดี๋ยว บำรุงแล้วก็เร่ง ด้วยปุ๋ยคอกนิดหน่อย รดน้ำไปอีกสักประมาณปีหนึ่งเดี๋ยวก็โตนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ต้องใจเย็นๆ พอมาปีนี้ยังเพาะได้เยอะนะคะ มีเก็บส่งไปให้ลูก บอกให้เก็บเม็ดส่งคืนมาให้ด้วย อ้าลูกกินหมดเลยทิ้ง บอกทิ้งไปแล้วเสียดายมากเลย นี่ค่ะ ปีที่แล้วเพาะได้แค่นี้เองนะคะ ส่งไปให้ลูก แล้วก็หลานมากินแล้วทิ้งหมด บอกว่าไม่ให้ทิ้งให้เก็บเม็ดไว้ เพราะว่าเม็ดหายากมาก บางทีลูกนึงจะมีเม็ดเดียวหรือบางทีก็ไม่มีเลย เนื้อหวานฉ่ำๆ เนื้อหวานเรียกว่าหวานติดลิ้นเลยนะคะ อร่อยมาก หวานชุ่มคอ อันนี้ก็ต้องเดี๋ยวแยก อันนี้ก็เป็นรุ่น อุ๊ย อันนี้ก็เป็นรุ่นเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็เพาะไว้ เรียกว่าถ้าออกลูกมาเราก็จะเก็บกินแล้วก็เพาะนะคะ พอดีเลยเก็บไปให้เพื่อนซะเยอะมาก เขาดกมากๆ หมดเลยเหมือนกัน เพื่อนกินแล้ว ทิ้งขยะหมดเลยเม็ด บอกทำไมไม่เพาะ เขาบอกว่าไม่เคยเพาะ แต่อยากได้ต้น พูดยากเนาะ สำหรับคนที่ไม่ ไม่ค่อยอยากจะดูแลต้นไม้ แต่อยากกินอย่างเดียวก็ต้องซื้อนะเนาะ แต่รู้สึกว่าจะไม่มีขายนะคะ แต่จะมีตามสวนใหญ่ๆ เขาจะปลูก <coughs> ปลูกไว้เป็นเหมือนไม้ประดับไม้มงคลโชว์นะคะ เคยเห็น ตามรีสอร์ทต่างๆนะคะ เมื่อก่อนนี้ก็จะเดินทางบ่อย ก็จะเห็นตามรีสอร์ทมีนะคะ อันนี้บาลังพยอมปล่อย ปล่อยดินแห้งซะทำท่าจะตายเลยเนาะ ดินแข็งมาก อื้อหือ ดินแข็งมากเลย คือตั้งถ้าตั้งอยู่กันคนละที่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือบางทีก็ไม่ได้รดน้ำ บางทีก็เผลอเลอลืมไปเลย อะไรแบบนี้ อุตส่าห์ใส่ถุงใหญ่หรือว่าบางทีก็ถุงต้นไม้อื่น ตายก็ เอามาจิ้มจิ้มเขาไว้นะคะ พอเขาโตมาก็เลยอยู่ในถุงใหญ่ก็มีเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องรดน้ำ เพราะบางครั้งสปริงเกอร์ก็รดไม่ถึงนะคะ ไม่ทั่วถึง นี่ค่ะ นี่ก็เป็นหนึ่งต้น เดี๋ยวใส่ปุ๋ยนิดหน่อย เราก็เพิ่มดิน ไปอีกนิดหน่อย อันนี้ที่บ้านไร่วังพยอมไม่มีปุ๋ยเคมีนะคะ อยากจะใส่เหมือนกันนะคะเพราะไวดี แต่ก็ตอนนี้ปุ๋ยก็ราคาสูงนะคะ พอดีต้นไม้ก็ขายยากนิดนึงตอนนี้ การขนส่งก็ยากนิดนึง ก็คือลำบากกันไปหมด นี่ อันนี้ก็ ถุงแข็งเชียวดิน ใส่ปุ๋ยคอกนิดนึง แล้วก็ ใส่ดิน ดินอันนี้ก็จะผสมปูนขาวด้วยนิดนึงนะคะ ส่วนต้นนี้เดี๋ยวต้องแยกนะคะ ต้องแยก เพราะว่ามีหลายต้น นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ ต้นมะยมแดงนะคะ เป็นทั้งไม้มงคลแล้วก็ไม้ประดับกินได้นะคะ ยอดก็กินได้นะคะ ยอดกินได้ ลูกกินได้ หวานชุ่มคอเป็นไม้มงคลไม้ประดับที่สวยงามนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ